ผมว่าในแก๊งหัวฟ้านี่คุณน่าจะอ่อนที่สุดแล้วนะเอ้ยไปดิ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 เพื่อนไปคนเดียวเลยเพื่อนแค่คนเดียวก็ไหวอยู่แล้วไอ้ไม่มีปัญญาฆ่าเราหรอก
โอ้โห เฮ้ยไหนเอาเฮ้ยลุมทำไมอะเอา
อะไรเอ้ยใครรุมร้องอะไรอ่ะเอ้ยผมยังไม่ได้ยิงอะไรเลยนะ
ล้มหนึ่ง เฮ้ย
ได้แค่นี้เหรอวะ
เฮ้ยมันเกินไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าใช้ปืนกลดิเอา
ไม่ไหวเลยวะ เอาดิเอาดิ
เฮ้ยพอจะแพ้แล้วเงียบเฉยเลยอะอะไรอะแบบนี้ไม่เอานะ
เออ เออเงียบอ่ะเงียบจัดเลยอ่ะไม่ไหวบ้างเงี้ย มาดิ มาดิ เอ้ยอะไรอ่ะเอาเอาตายแล้วเหรอชิวๆอ่ะอย่างเงี้ย
เอาตา โอ้ไก่ คิวเกินสี่สองอะ
โอ้โหแม่งตอนหนึ่งหนึ่งกับกูนะอย่างเก่งเลยเพื่อนดูดิพอพอเจอเราเข้าไปแล้วนั่นแหละน้องพลอยเป็นของกูง่ายๆเลยอย่างเงี้ย
ใช่เหรอครับ
เฮ้ยเกินผมว่าเกิน เฮ้ยเพื่อนๆครับโอเคครับผมคือตอนนี้ผมผมโดนลุมนะครับผมผู้ชมนะถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปต่อนะครับผมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้แยกออกมานะเพราะว่าตอนนี้คือมันไม่ไหวแล้วนะครับคือผมชนะเขาไปรอบนึงแล้วอ่ะเฮ้ยแล้วอยู่ดีเขาเอาเพื่อนเขามาเข้ามาลุมอ่ะ ดิ
ก็มาดิครับ
เอามาดิมาดิทำไมอ่ะ
เฮ้ยผมลืมซื้อไอวอลอ่ะเอ้าผมลืมซื้อไอวอล
มาดิ
เฮ้ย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 
ก็มาดิครับ โอ้หัวแตก
เอ้า
โอ้
เม็ดเดียวนะ
อะไรอ่ะ
เอ้าหัวแตก
ทำอะไรอ่ะ เอ้ยได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้เหรอ ทำไมอ่ะ
โอ้ย
เม็ดเดียวเองนะ
โอ้
ไม่ไม่เมื่อกี้ใช้ปืนกลนะคุณใช้ปืนเอ้าใช้
โอ้ย
Desert ด
อะไร
ไม่ครับ
ี
ดีเติร์ดครับเม็ดเดียวเองนะ
อะไรอ่ะมีกฎเหรอ
เอ้า มีดิ
อ๋อมีกฎเหรอครับ
เอามีกดดิครับ
คุณอย่าร้องดิครับ
ผม
เอ้า
ไม่มีใครตั้งกฎนี้นะครับ
อ้างจังอ่ะ อ้างอะไรอ่ะอ้างอะไรเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดด้วยเหรอ เฮ้ยคุณ
เอ้า ทำไมหนอ
เฮ้ยเกินเกินไปหรือเปล่า
มาดิทำไมอ่ะ
เฮ้ยผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่โอ้ยคุณคุณคุณเกินไปนะคุณเกินไปนะ
ร้องอ่ะ
ไม่มีคนตั้งกฎนะครับ
เฮ้ยคุณคุณอย่าใช้ระเบิดดิเอ้า เฮ้ยที่คุยกันไม่ใช่แบบนี้นี่คุณเกรียนผมคุณสองต่อหนึ่งแล้วคุณจะมาลุมกับผมอย่างนี้อีกเหรอ
อะไรร้องอะไรร้องอะไร
ไม่เกี่ยวครับเขามี
เฮ้ย
ครับ
เขาขายมาเขาขายก็ใช้ได้ก็ใช้ไปดิครับ
เฮ้ยนี่นี่นี่ผมอัดคลิปอยู่นะคุณ
เอาไปเลยครับอยาก
ไม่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 
อ้าวแตกหนึ่ง
อุ้ย
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
ครับอ้าวล้มหนึ่งครับล้มหนึ่งครับล้มหนึ่งครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนอะไรอ่ะ ไม่นะ
มาดิครับมาดิครับ
เอ้ยเพื่อนโม้ปะวะ
เอ้ยเอ้ยอะไรเราแพ้มันไม่ได้เว้ย
เฮ้ยคุณอย่าใช้ระเบิดดิคุณ เฮ้ย
มาดิ มาดิ
เฮ้ยอย่าชุบเพื่อนนะห้ามห้ามเล่นชุบนะห้ามเล่นชุบนะ
ไม่ชุบเหรอครับ
เฮ้ยคุณอ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ได้ชุบนะโอ้ย
อ้าว
อ้าว
เอ้า โอ้เวยเนย
โอ้
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีเกมน่ารักน่ารักมาให้คุณผู้ชมเล่นนะครับผมนี่เลยครับผมพัชชี่เฟนชี่นะครับผมเพื่อนๆครับคูณแล้วโอ้โห เฮ้ยแจ็คพอตเฮ้ยคุณผู้ชมครับรีบ add ไปเลยนะครับผม ไลน์ แอด บี เอ็น เก้าเก้า นะครับผมมี ไลน์ แอดนำหน้าด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมมีเติมเงินผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับผมมาอีกแล้วครับตอนนี้ฮะเฮ้ยคูณสามเฮ้ย เฮ้ย แจ็คพอตครับเฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม แอด บี เอ็น เก้าเก้า นะครับไปดูคลิปกันต่อเลย
โหดเกิน
อะไรอ่ะอะไรอ่ะคุณแน่จริงคุณเล่น Desert กับผมดิมาผมให้สองต่อหนึ่งอ่ะมามามา
อ่าได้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 มาดิมาดิ
คุณก็ Desert กับผมดิ
มาดิ
มาเลย
มาดิดิ
มาดิครับ
มาเลย
คุณโคตรเกรียนอ่ะใช้ระเบิดใช้อะไรอ่ะคุณยังแพ้ผมอีกเหรอ
มาดิครับ ไม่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  เมื่อกี้แหลกครับเมื่อกี้แหลก
เออ
ทำไมอ่ะ
อ้างอะไรอีกแล้วครับ
ปิงปิงขึ้นครับปิงขึ้น
โอ้ ผมว่านะน้ำหน้าอย่างคุณนี่ ไม่น่าเป็นแฟนน้องพลอยได้นะผมว่า
เออเออเกินนะเกิน
มาดิ
เออเออ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูแลต่ออีกก็ได้เดี๋ยวผมดูแลต่ออีกก็ได้คุณคุณหมดหน้าที่แล้วแหละ
เออเออ ดูแลต่ออะไรดูแลต่ออะไรไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเกินไปนะ
คุณหมดหน้าที่แล้วครับ
เกินไปนะ
คุณหมดหน้าที่แล้ว พอเถอะ พอเลยครับ
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
น้องพลอยเป็นของผมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
น้องพลอยเป็นของผมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ของอะไรอะไรคุณคุณ
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย
มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ
อ้าวเจ็บนะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ มาดิมาดิ
เฮ้ยอย่าชุบดิครับ
ชุบอะไรให้ผมตายแล้วอะไรอ่ะ เอ้ยเอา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 ล่วงเป้าล่วงเป้าเอาล่วงเป้าล่วงเป้า
เฮ้ย ยิงหัวนะยิงหัวนะยิงหัวนะฮะเด็กเกรียนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันดีเพื่อน เอามันดีเพื่อน เอามันดีเพื่อนสวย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  ยิงไปยิงไปยิงไป เฮ้ยข้ามมันดิข้ามมันดิข้ามมันดิ
มาดิก็มาหนีหนีไปไหนอ่ะ
ข้ามมันดิ ข้ามมันดิเฮ้ยมึงโดดทำอะไรอ่ะเอามันหน่อยดิ
หัวแตก
โอ้ตาย
โอ้เพื่อนกลัวอะไรอ่ะ
ถ้าแพ้ไม่อ้างนะครับเราก็เลิกยุ่งสักทีนะกับน้องพลอยอ่ะไม่แบบขอร้องแหละนะไม่ต้องยุ่งไม่ต้องทำอะไรเลยนะขอร้องนะครับ
มันไม่แพ้อยู่แล้วครับมันยังไม่แพ้เลยครับ
อะ
ชนะหรือยังครับชนะหรือยังครับพูดอ่ะชนะหรือยังครับ
นี่คุณสองหนึ่งคุณยังคุณยังกล้าพูดอีกเหรอครับผมไม่เข้าใจอ่ะ
ชนะหรือยังครับ อ่ะ
ยังไม่แพ้เลยนะครับ
ก็ก็ทำไมนะเออผมพวกผมยังไม่แพ้เลยนะ อะไรอ่ะได้สองคำพูดอะไรอ่ะโม้จังอ่ะ
ผมเอาจริงแล้วนะผมจะไม่ยอมเสียน้องพลอยไปหรอก
อะไรโอ้น้องพลอยน้องพลอยไม่ใช่ของคุณครับน้องน้องพลอยเป็นของผมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ของคุณได้ยังไงครับของผมครับคุณอย่ามาปากเก่งได้ไหม
ของของ ของผมครับผมผมผมทักเฟซน้องเขาไปตั้งนานแล้วครับคุณอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่จะตายจะตายป่ะเฮ้ยโอ้ใกล้เกินอ่ะ โอ้
มาดิมาดิมาดิ โอ้ไม่ไหวว่ะเล่นอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาซ้ายโอ้
โอ้อ่อนว่ะโอ้เสียเวลาจริงว่ะจริงนะเพื่อน คิดว่าคิดกันไหม
เออได้แค่นี้เหรอวะ
โอ้เสียเวลาว่ะ
เฮ้ยแน่จริงคุณเข้ามาทีละคนนี่ครับแน่จริงคุณเข้ามาทีละคนนี่ครับคุณอย่า
เสียเวลาชีวิตว่ะ อ่าได้อ่าได้อ่าได้ไปเพื่อน
คุณคุณแบบคุณคุณไม่คุณไม่ใช้
ไปก่อนเลยไป
Desert อ่ะคุณใช้แบบปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยไหนที่ตกลงกันไว้คือมันมันเป็นปืนกลไม่เอ้ยเป็นปืน Desert ไม่ใช่หรอ
ก็ Desert ไงครับ Desert กลนะไม่รู้จักแล้ว
Desert กลอะไรคุณเอาปืนอะไรมายิงผมเมื่อกี้
เอ้าก็ Desert นะครับผมยิงเม็ดเดียวเองนะ
เฮ้ยเนี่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 ย
ยิงเม็ดเดียวเองนะ
เฮ้ยโกงนะโกงนะ
เม็ดเดียวเองนะ เม็ดเดียวเองนะ เฮ้ยไปดิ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 เพื่อนไปคนเดียวเลยเพื่อนแค่คนเดียวก็ไหวอยู่แล้วไอ้ไม่มีปัญญาฆ่าเราหรอก
โอ้โห
ดูจากทรงแล้ว
คำพูดคำจา
โอ้จะตายนะ
เฮ้ยไหนเอาเฮ้ยลุมทำไมอ่ะเอา
อะไรเอ้ยใครรุมร้องอะไรอ่ะเอ้ยผมยังไม่ได้ยิงอะไรเลยนะ
ล้มหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนเอามันดิ
เฮ้ย
โอ้ได้แค่นี้เหรอวะ
เฮ้ยมันเกินไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าใช้ปืนกลดิเอาไหนบอกว่าคุณ
โอ้ไม่ไหวเลยว่ะ
อ่อนแอ
อะไรเอ้ยเอ้ยร้องจังอ่ะ
อ่อนแอก็แพ้ไปครับ
อ่อนแออ่ะเอออ่อนแอแพ้ไปไป รำคาญว่ะอย่าพูดมากได้ไหม ได้แค่นี้อย่าอย่าเลยวะ เสียเวลาจริงนะเนี่ย เล่นให้มันดีๆหน่อยดีเฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้จะแพ้แล้วเงียบเหรอโอ้ไม่ไหวเลย
ก็ไม่เอา
ไปไปไปเพื่อนไปเพื่อนไปโชว์เดี่ยวเลยไป เดี๋ยวกูนั่งรอไป ไม่อยากลุมไก่วะ เดี๋ยวไก่มันร้องอ่ะไม่อยากจะลุม เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยพอจะแพ้แล้วเงียบเฉยเลยอะอะไรอะแบบนี้ไม่เอานะ
เออ เออเงียบอ่ะเงียบจัดเลยอ่ะไม่ไหวบ้างเงี้ย มาดิ มาดิ เอ้ยอะไรอ่ะเอาเอาตายแล้วเหรอ
เอาตาย โอ้ไก่
เอาตายแล้วเหรอ ชิวๆอ่ะอย่างเงี้ย
คิวเกินสี่สองอะ
โอ้โหแม่งตอนหนึ่งหนึ่งกับกูนะอย่างเก่งเลยเพื่อนดูดิพอพอเจอเราเข้าไปแล้วนั่นแหละ
ใช่เหรอวะ เงียบกริบเลยอะเอ้ยพอจะแพ้เงียบเลยเหรอ
ดูดูดิ น้องพลอยเป็นของกูง่ายๆเลยอย่างเงี้ย ขอขอรักกัน อย่างคุณนะดูแลไม่ได้หรอก ผมดูแลเอง เอางงงงงงเอ้ยเพื่อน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 ไม่นะ เฮ้ยคุณใช้ลูกซองอ่ะเฮ้ยโกงว่ะ เฮ้ยไม่ใช้ลูกซองอ่ะเพื่อนเฮ้ยชุบกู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 
แม่มันอยู่ไหนวะเพื่อน
เออสวย ชุบกูชุบกูชุบกูนั่นแหละ เฮ้ยลุมไก่ดิลุมไก่ดิลุมไก่ดิ
เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้ว
ไอ้ลุมไก่ดิลุมไก่ดิ
เพื่อนมาครับ
โอ้โอ้มันใช้ลูกซองอ่ะมันโกงว่ะ
โอ้โห
ที่คุณโกงผมอะครับคุณใช้ปืนกลคุณลุมผมคุณยังหาว่าผมไก่อีกเหรอผมว่าเกินไปละ นะ
เกินไปแต่ไม่เกินใจนะครับ
ผมไม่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 
ผมเอาจริงละผมเอาจริงละคุณใช้ปืนมาเลยปืนอะมาผมต่อให้คุณปืนเอาผมลูกซอ้งเลยมา
มาดิ อ่าได อ่าได้มาดีครับมาดีครับมาดีครับ
มาได้ อย่าลองนะครับ อย่า
เฮ้ยอย่า
ผมไม่ร้อง
ลองนะครับ
ร้องนะ
หรอกครับผมไม่ร้องหรอกครับผมแล้วผมก็จะไม่มีทางเสียน้องพลอยไปให้คุณด้วยครับผมบอกเลย
เสียน้องไปอย่าลองนะครับ แบบ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเพื่อน
เออแอบอ่ะโอ้แล้วดูแอบอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนเพื่อน
เฮ้ย
โอตาย
นี่อ่ะ อะไรอ่ะ
หัวแตก
เฮ้ยมันมันเกินไปนะเฮ้ยจะซ้ำศพทำไมอ่ะ
หัวแตก
เอาเอ้ยเอาร้องอะไร รับไม่ได้เหรอ รับไม่ได้เหรอ
ไม่มีใครตั้งกฎครับว่าห้ามซ้ำศพ
รับไม่ได้เหรอครับ เอ้ยรับไม่ได้เหรอร้องเป็นเด็กสองขวบเลยว่ะอย่างเงี้ยนะจะดูแลน้องพลอยโถทักพี่ดูแลเองก็ได้นะน้อง
เกิน น้องพลอยเขาจะเอาคุณหรือเปล่าครับน้องพลอยเขาจะเอาคุณหรือเปล่าครับคุณบอกเขา
น้องไม่ต้องเสียแรงหรอก
แล้วเขาเอาคุณหรือเปล่า
ดูแล
โอ้
ครับ
เออ
เออแล้ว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 เขาเอาคุณหรือเปล่า
อย่างน้อยผมก็ได้เจอเขาแล้วอะครับไม่เหมือนคุณนะครับผมหน้าตาก็ยังไม่เห็นนะครับผม
แต่ว่าเพื่อนผมน่าจะหลอก
แต่ผมว่าผมหล่อนะ
หล่อแล้วไงอะครับผม
ใช่ ผมว่าผมหล่อนะ
หล่อเลยด้วยทำไมอ่ะ
เอ้ยอะไรอะไรเอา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 เฮ้ยอะไรอ่ะ เอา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  เอ้ยมีคนจะตายว่ะเพื่อนเอาไงดีวะ ต้องหลุมไหม เฮ้ยจะตายแล้วน่ะ
โอ้ตาย
เอาอะไรอ่ะ โอ้ เสียเวลาจริงว่ะเพื่อน
ได้แค่นี้
สองต่อหนึ่งทำเป็นคุยนะครับคุณผู้ชมนี่ผมอัดคลิปไว้ด้วยนะครับผม
ไอ
ไม่เก่งจริงนี่หว่า
ไอ
โอ้โหเดี๋ยวผมต้อง
ไอเกมนั้นกูอ่อนให้มันไงมัน
โอ้
เลยชนะกูไง
โหร้องอ่อนให้โดนตบเป็นเละเลยเละเลยอ่ะ
อะไรอ่ะเอ้ยอะไรอะไรจะร้องก็เหรออย่านะ
หกสามครับ
โอโอนะ
หกสามนะอย่าร้องนี่
โอโอนะครับเอ้ยหกสามอ่ะ อุ้ยมองไม่เห็นสกอร์เลยอ่ะอุ้ยสกอร์มันค้ำคออุ้ยอุ้ยกูล่วงว่ะเฮ้ย
ล้มหนึ่ง
ตายนะ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน
แตก
โอ้ตาย
อย่านะเอือ
อ่ะ
โอ้แต่ลูกซองอ่ะเออ
สองหนึ่ง ได้เท่านี้หรอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อ่อนให้ครับสกอร์
โอ้ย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 
สกอร์มันค้ำคอกลัวมันไม่ตึงไง
ไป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  เดี๋ยวไปโชว์เดี่ยวเลยไปเพื่อนไป ยืนรอดีกว่าวะ ยืนรอไก่ก่อน เดี๋ยวไก่มันร้องลุมอีก
ออกมาดิครับอยู่ไหนอะ
ทุกคนครับผมต้องเอาจริงแล้วนะคุณผู้ชมผมจะไม่ยอมแพ้นะครับ
เข้ามาดิครับ
ผมว่าในแก๊งหัวฟ้านี่คุณน่าจะอ่อนที่สุดแล้วนะ
เออคุณคุณเกินนะคุณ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 อย่าลามปามไปหาคนอื่นนะผมขอร้องนะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเจอดีนะ
อ้าว อ้าวได้นะได้นะ
หรือคุณอยากจะโดน
เฮ้ยอัดตัวนะ
เรียกมาเลยครับ
หรือคุณอยากจะโดน
เรียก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 มาเลยครับเรียกมาเลยครับเรียกมาเลยครับอยากโดนครับ
ตัวนะ ไม่อัดตัวเหรอ
เดี๋ยวพอผมเรียกมาแล้วเดี๋ยวคุณก็ร้องครับ
เออไม่รอครับมาเลยครับเอามาเลยดีกว่าครับ
ไม่หรอกครับ
ไอ้พวกเด็กเกรียนขนาดเนี้ย
ไม่อยากเสียเวลาคุยครับ ไม่อยากเสียเวลาคุยครับ
อยากโดนสกอร์แบบเจ็ดศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
หัวแตกไปดิ
แบบหน่อย
อืมมาดิ มาดิใช่ไหมบอมใช่ไหมเพื่อน
เอออยากโดนแบบ
มันต้องอย่างนั้นแหละ
แบบเจ็ดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยแบบ
แน่จริงก็ลงมาดิครับ
กอดไม่กอดตัวไม่
เอ้าก็ลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับมาดิ มาดิมาดิทำไมอ่ะทำไมเหรอ
เอาดิเพื่อนไม่มีอะไรหรอกบวกเลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเพื่อนอย่างเงี้ย
เอออ่อนไหวเดี๋ยวเราเอ๊ะดูนะดูนะดูหลับตาเล่นโชว์
เฮ้ยมันจะตายแล้วเพื่อน
เอากูจะตายเอ้ย เพื่อนช่วยกูด้วย
ตายแล้วเพื่อนให้ช่วยตัวเองไปก่อนเถอะ ไอ้เพื่อนมา
เฮ้ยกูจะโดนวงปิดตายโอ้
โอ้ตั้งไอวอลปิดตั้งไอวอลไม่ให้ออกอะโอ้
เออแม่งน่าเกลียดว่ะ
ผมบอกเลยนะว่าผมจะไม่ยอมแพ้คุณคอยดู
แม่ง
ไปเพื่อนจบ
แน่จริงก็ชนะผมให้ได้
จบ
เหรอ
ดิครับ
จบเกมเลยเพื่อนไป ไม่อยากยื้อแล้วว่ะ
เฮ้ยปะ เสียเวลาชีวิตว่ะไป
เออเสียเวลาว่ะ
เล่นงี้นะผมว่าน่าจะอ่อนสุดแล้วแหละในแก๊งอ่ะ
อย่าปากปากเก่งเกินไปผมว่าผมว่าคุณปากเก่งเกินไปนะผมว่าผมเอาจริงแล้วนะ
แอบอีกครับ ไม่เก่งแค่ปากครับก็ทีไม่เก่งแค่ปาก
โอ้ยยิงไก่อ่ะโอ้ยยิงไก่อ่ะมัน มันน่าเบื่อนะยิงผมว่า
แน่จริงแน่จริงคุณอย่าเล่นระเบิดดิครับ
อ่าได้
เข้ามาดิครับออกมาดิ
อ่าได้มาดิมามาดิ
หัวแตกไปดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยสองเม็ดนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโปรป่ะน่ะเฮ้ยมันเปิดโปรแล้วเพื่อน
เออเออ เฮ้ยลูกซองโดน
เฮ้ยมันเปิดเปิดโปรเอ
โอ้ย
ด้วยเหรอวะ
้ย
เอาตาย
อ้าวอะไรอ่ะ
เอาตายโอ้ไก่จัดอะโอ้
ทำไมอ่ะ
ไก่จัดอะ
อะไรอ่ะ โอ้ไก่วะโอ้ยอย่างนี้นั่น ผมพออ่ะผมขอแล้วกันนะพี่
เอ้ยน้องพลอยเป็นของเราแล้วว่ะเพื่อน
เออง่ายไปว่ะ
อ่ะพี่ฟุกเป็นไรพี่
มันง่ายไปนะคิดดูอะ ผมว่ามันง่ายไปว่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก เออพี่ฟุกไม่ต้องร้องพี่
ง่ายไปนะบางทีโอ้เจ็ดต่อห้า
เออโอ้ง่าย
โอ้ง่ายไปนะบางที
โอ้ง่ายว่ะ
เราทำเต็มที่แล้วพี่
ได้แค่นี้เองเหรอวะ มาเลยมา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 
มันแบบ
อ๋ออ่อนน่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยได้แค่นี้เองเหรอวะ โอ้เหรอ
มันไม่เกี่ยวหรอกพี่ว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้อะผมว่ามันอยู่ที่พลอยด้วยมากกว่าว่าพลอยเขาอะจะเลือกใคร
ไอ้เหี้ยแต่มันแบบ มัน มัน มันพูดถึงคนอื่นด้วย มันบอกว่าแก๊งหัวฟ้าใครเก่งๆเนี่ยเอามาด้วยเลย แต่ดูแม่งโคตรเกรียนอ่ะแม่งลุมอ่ะ
มันพูด มันพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ ดูดิไอ้สองตัวบาท
ไหนมันคือใคร
ไม่รู้เนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมจะล้างแค้นเองพี่ เดี๋ยวรอดู แค่นั้นแหละ พี่แพ้ไม่เป็นไรหรอก พี่ไม่ต้องเสียใจพี่ ผมเห็นอยู่ มันโกงพี่ทุกวิถีทางอ่ะ หนึ่งหนึ่งกดเล่นหัวทำไมต้องเล่นระเบิดอ่ะมันไม่มีหรอกพี่ แถมสองลุมหนึ่งอีก
พี่ไม่มีหน้า
เออน่าเดี๋ยวผมจัดการให้ เฮ้อเล่นกะไก่ว่ะเสียเวลาจริง กูขอแล้วกันงั้นบาย พี่เอาชื่อเฟซมันมาเดี๋ยวผมทักไปหนึ่งหนึ่งเอง พี่เอาชื่อเฟซมันมาเลย ก๊อปลิงก์ส่งให้ผมเลย
ครับผมคุณผู้ชม
ไม่ผมว่าพี่อ่ะต้องไปฝึกกับพี่เนมมาแหละ จริงๆ
อืม เดี๋ยวพี่ต้องมีล้างแค้น พี่ไม่ยอม นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็ คือผมโดนเกรียนโดนโกงทุกรูปแบบนะครับ ผมจะปล่อยคลิปนี้ลงด้วยนะครับผมพูดตรงๆต่อให้ผมแพ้ผมก็จะปล่อยลงนะครับ และผมจะไปฝึกกับพี่เนมเพื่อมาเอาคืนไอ้สองตัวบาทนี้ผมจะยอมสองต่อหนึ่งในรอบหน้าและผมจะชนะให้ได้ วันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วถ้าอยากรู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ผมไม่มีอารมณ์จะทำอะไรแล้วครับทุกคน ขอบคุณครับ